ว่าเขามาแล้วหางวดติด
ตัวใด
เขามาแล้วหางวดติด
ตัวใด โอ้หางวดติด
งวดที่แล้วเข้าสามตัว
งวดที่แล้วเข้าสามตัว
แปดหกห้า
แปดหกห้าโอ้
งวดนี้
งวดนี้ตัวใด
เพิ่นก็ให้สามตัวคือเก่า
สามตัวคือเก่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เตรียมอาหารเช้าแล้วพี่น้องเตรียมออกลุยต่อหาตัวเลขแนวทางให้พี่น้องอีกคือเก่าโอ้นี่เพิ่นเฮ็ดหยังให้กินแน่นี่
ต้มปลา
ต้มปลาปลาดเอา
อยู่ใกล้คลองก็มีต้มปลาตัวพี่
นี่นะ บักหอยก็บ่ได้ซื้อดอกนี่นี่นี่
ปลาก็บ่ได้ซื้อ
อยู่หลังบ้านนี่คลองนี่พุ่นเรียบร้อยแล้วปลาก็บ่ได้ซื้อนี่แหละปลานิ่มตัวบักไงแม่นหยังน่ะบัดนี้หน่อไม้เอา
หน่อไม้ก็อยู่ข้างเถียงพี่น้อง
นี่ นี่ผู้เพิ่นเฮ็ดให้อยู่ให้กินกินข้าวเช้าแล้วก็สิออกเดินทางต่อเจ๊ตังคนภูไทย
สวัสดีค่ะ พี่น้อง แมนค่ะ
ตอนนี้เฮ็ดหยังนี่
หน่อไม้หน่อไม้ไงอยู่ข้าง
หน่อไม้หน่อไม้ก็อยู่นี่แหละบ่อึด
ข้างเถียง หลายหลายพี่น้องพุ่นน่ะ
อืมบ่อึดแนวอยู่แนวกิน
แต่แซ่บเมนูมื้อนี้บ่ต้มปลาต้มหอยตำน้ำพริกแล้วก็
น้ำพริก น้ำพริกกะปิพร้อมหมดเลยนี่นี่นี่กับต้มหน่อไม้นี่พี่น้อง
ค่ะ ต้มหน่อไม้พี่น้องนะคะ
อ่ะ เอาเดี๋ยวเพิ่นสิว่า
เข้าไปหาเลขด้วยเนาะ
เอามาลงทำไมไม่มีตัวเลขเนี่ยทะ
กินแล้วกินเขาแล้วสิไปตามหาตัวเลข
อะ ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นให้มาแล้วได้อาย
เลขผู้ใด
เลขอันนี้เป็นเลขลับแม่ขาว
แม่ขาว
เพราะว่าบอกให้ป้าแสงไปเอาน้ำเพิ่นอยู่
อืม
ตามมาแต่โดนบ่ได้จักเทือแต่ว่าบัดนี้เพิ่นได้มาแล้ว
ได้มาแล้วบ่
เพิ่นว่าเขามาแล้วหางวดติด
ตัวใด โอ้หางวดติด
งวดที่แล้วเข้าสามตัว
งวดที่แล้วเข้าสามตัว
แปดหกห้า
แปดหกห้าโอ้
งวดนี้
งวดนี้ตัวใด
เพิ่นก็ให้สามตัวคือเก่า
สามตัวคือเก่า
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
เจ็ดศูนย์
กับเจ็ดศูนย์
เท่านี้ละพี่น้อง
เบิดเลย
ไปซื้อเอาเลยลอตเตอรี่
สามตัวบนสองตัวล่างครบ
ให้แค่นี้หางเดียวเม็ดเดียว
อืม
บนหางเดียวล่างหางเดียวเท่านี้แหละค่ะพี่น้องไปเฝ้า
อีหยังก็ย้ำย้ำอีกรอบนะ
เก้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์
เก้าหกหนึ่งกับเจ็ดศูนย์
ไปเฝ้าไปกินข้าวไปซื้อ
อ่ะโอเคมาเด้อพี่น้องมากินบ่อยหน่อไม้ธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่ได้ซื้อนี่
บอกน้องใหม่กันอยู่นี่
กินแบบนี้ละบ่บ่ได้กินมาง่ายเด้ของแนวนี้นี่
ไม่ได้กินง่ายๆนะ
อ่าอันต้มปลานี่พอได้กินอยู่แต่ว่าอันนี้นี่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 อ่ะพี่น้องพุ่นเตรียมไว้แล้วเตรียมสำหรับอาหารทางพุ่นแล้วมันมีขวดอีหยังน้อยๆตั้งอยู่นั่นเฮ้ยเอาจักเป็กกันนะ <laughs> เกตังหัวเราะแล้วอาพี่น้องได้กินข้าวกะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจะไปตามตัวเลขแนวทางนะครับมื้อนี้เฮามีโปรแกรมไว้ไปอ่า สาม สี่หม่องเนาะเดี๋ยวจังใดก็จะ ไปตามให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รอรับชมอยู่ตอนนี้แอดมินอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับอยู่บ้านเจ๊ตังนะครับก็ มาพักอยู่บ้านเพิ่น กินข้าวแล้วเพิ่นก็จะพาออก เดินสายหาตัวเลขแนวทางอยู่ ในละแวกบ้านเพิ่นเนาะ แต่ว่าอย่าลืมเด้อ มื้อนี้จะพาไปเที่ยวพู้นเห็นภูเขาทางบุญบ่ น้ำตก น้ำตกผาลี่นะครับเขาจะไป ไปเที่ยวก่อนจักหน่อยนะครับ อ่าส่วน ตัวเลขนั่นเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อๆไปเนาะอ่าเดี๋ยวจะถ่ายภาพ น้ำตกผาลี่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนาะเพื่อผู้ บ่ทันได้เคยไปบ่เคยมาเที่ยวก็สิได้เบิ่งภาพเนาะอย่างน้อยๆก็ได้ฮู้ว่า น้ำตกผาลี่นี่อยู่บ่ไกลนะครับอยู่บ่ไกล โอเคนะครับ นี่เตรียมพร้อมโอ้ย นี่กับตุ่มหอยสุดยอดเลย อ่ะได้เวลาแล้วพี่น้องพี่พ่อครัวอีกคนบุญธรรมนำโชค
สวัสดีครับ
<laughs> มีตัวเลขฝากบ่นี่
มีอยู่ครับ
ตัวไหนของผู้ใด
ผมว่า
อันที่
บ่แม่นความฝันบ่หยังเด้อผมมักซื่อๆครับหกสี่หนึ่งครับ
โอ้เป็นตัวเลขมัก หกสี่หนึ่งอืมคือว่า มักแต่เนาะบัดนี้สี่หนึ่งนี่เนาะ อ่ะ หกสี่หนึ่งเด้อบ่ได้เขียนตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งเด้อก็ฟังเพิ่นเว้าจำเอาเนาะ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ อ่าทางช่องในเด้อครับเด้ออ่าเดี๋ยวจะไปตามต่อตัวเลขหลายๆสถานที่นะครับจะพิมพ์รอไว้เลยนะครับทางช่อง เพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นหรือว่าทาง YouTube นะครับฝากเข้าไปกดติดตามน้ำชื่อเดียวกันบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับอ่ะ ได้เวลากินข้าวพี่น้อง
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น